แล้วเห็นคนชื่อตองอ่ะ โดนเพื่อนอ่ะวางไซยาไนด์ เพื่อเอาเงินประกัน ใส่ไซยาไนด์ให้กินเพื่อเอาประกันอันนี้เป็นองุ่นที่เขาให้มา อันนี้เป็นน้ำสลิ่ม อันนี้เป็นข้าวโพด ที่เหลือเมื่อวาน ต้มหลายรอบมันน่าจะไม่แข็งเลย หวานหอมอร่อยถ้าเราต้มน้ำเชื่อมเองไง ต้มน้ำเชื่อมเอง เนี่ย อันนี้น้ำแข็งเกล็ดที่เราทำเอง นี่ องุ่นเนี่ยอร่อยมากมันกรอบ เนี่ยมันกรอบมาก ข้าวโพดต้ม ฮัลโหล
จะมาติดต่อเรื่องรถในอยค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรครับพี่
เรื่องรถค่ะ
จะซื้อรถ
รถ คิงลองค่ะ
ค่ะจะดูรถใช่ไหมคะ
ไปค่ะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่นี่นนทบุรีเองค่ะ หนูอยู่นนทบุรีค่ะแม่
จะซื้อหรือว่าจะอะไรคะพี่
จะซื้อค่ะ
จะวางดาวหรือว่าจ่ายเงินสด
วางดาวเท่าไหร่คะ
80,000
อ๋อ วางดาวค่ะแม่ไปดูรถได้ที่ไหนคะ
80,000แล้วก็ มันต้องขอกู้ไฟแนนซ์ก่อนนะว่าผ่านหรือเปล่าแต่ทางเราจะเป็นคนติดต่อให้
ใช่จ้ะ จะติดต่อแม่ได้ทางไหนมั่งอีกคะ
จะมาดูเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้ได้ไหมแม่
กี่โมง
เดี๋ยวหนูโทรบอกอีกทีนะ
ไม่มันต้องนัดเวลาแล้วก็ต้อง ถ้าจะดูต้องมาจำมาก่อน10,000เพราะว่าดูแล้วเหมือนกับเป็นพวกมิจฉาชีพมาโกหกตอแหล
อ๋อ มาเอาเลขบัญชีมาค่ะแม่เดี๋ยวหนูมาจำ10,000
005
เพจกด005
1108
1108
280
280
กสิกรไทยชื่อลีน่าจังจันจาโอนเงินมาแล้วเดี๋ยวฉันโทรกลับนัดเพราะว่ามองแล้วพวกเธอเป็น18มงกุฎ
ไม่ใช่18มงกุฎค่ะคุณพ่อ
เห็นไหม แย่มาก เป็นเด็กนักเรียนจับกลุ่มกันพักเที่ยงไงกินข้าว เราทำธุรกิจเนาะ มันทำเป็นเล่นเนี่ย เพราะเราเสียหาย มันแข็ง มันต้องไปต้มก่อนกินไม่ได้แข็ง มันแข็งคุณผู้ชม แย่นะประเทศเนี่ยมีแต่เด็ก เด็กพวกเนี้ยว่าวันๆนะ ไปเรียนหนังสือเราไม่คิดอะไรคิดแต่โทรมาป่วนคน ประเทศชาติถึงไม่เจริญนะ เพราะเรามีเยาวชนเป็นแบบนี้ คือน่าสงสารอ่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว เสียหรือยังก็ไม่รู้ วันนี้นะให้ตะกล้องซื้อมาโลหนึ่งแล้วกลิ่นมันไม่ค่อยดี ดูแล้วจะกินไม่ได้แล้วเนี่ย นอกจากว่าเราต้องเอาไปอุ่น เอาไปอุ่นไมโครเวฟก่อนมันกินไม่ได้หรอกแบบนี้ ก็แย่แต่เด็กแบบนี้ แบบว่างานการไม่ทำ แล้วก็โทรมาป่วนเขาอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะสมไง อันนี้จะให้ดูวิธีเติมน้ำเพราะว่า น้ำมันหมดพอดี แต่แม่ ลองน้ำแต่เราก็ต้องรับเพราะเราไม่รู้ว่า เป็นใครไง ฮัลโหล
คุณแม่ขอเลขบัญชีใหม่หน่อย
005
005
1108
1108
280
280
กสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจา
10,000 บาทใช่ไหมครับแม่
ใช่ใช่
โอเคค่ะ โอนเสร็จแล้วหนูโทรไปนะคะ
ค่ะ เราอะทำธุรกิจไง คนโทรมาเราต้องรับ ก็เราอยากขายของ เราอยากขายของ ต้องเติมน้ำแข็งน้ำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีน้ำแข็งกิน มันจะผลิตไม่ทัน คนชื่อเท้งที่เป็น หัวหน้าพรรคประชาชน แทนก้าวไกลที่ถูกยุบพรรคไปเนี่ยมันไม่หล่อ แต่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เพราะพ่อมันรวย บ้านมันรวย มันมีเงิน บุคลิกมันจะคล้ายๆกับธนาธรน่ะ บุคลิกคล้ายๆธนาธร ส่องความเปลี่ยนแปลง จากอนาคตใหม่ สู่พรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชน ดูหน้าเดี๋ยวคล้ายๆธนาธร หน้ามันนะคล้ายๆธนาธร แต่มันอายุน้อยที่สุด37เอง เท่ากับอุงอิง อายุเท่ากับอุงอิงเลย ลูกทักษิณ เขาบอกด่วน เบียร์สารภาพแล้ว วางไซยาไนด์ฆ่าน้องตอง เปิดหลักฐานเด็กทำจมมุม เขาทำประกันให้น้องตองไงเป็น10 ล้าน ฆ่าให้ตายเพื่อจะได้ประกัน หนาวกินน้ำแข็งแล้วหนาว ปิดแอร์ตรงนี้ตั้งหน่อย ปิดสักเครื่องหนึ่ง พรรคประชาชนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เขาบอกถูกหญิงอ้างไปเมียรองผู้ว่า ตุน5ครอบครัวลงทุนสูงกว่า10 ล้าน โอ้น่าสงสารนะ คุณนายนอ หลอกลงทุนบ้านที่ดินมูลค่าความเสียหายกว่า10 ล้านบาท เตรียมเลื่อนยศ นาวาอากาศโทหญิง พานิพักษ์ หญิงแสนนมโตโอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เป็นไปไม่ได้เพราะเราแก่จะตายอยู่แล้ว เธอรู้ป่ะเมื่อวานซืนฉันหกล้มที่ชั้น3หน้าห้องน้ำจะไปเยี่ยวอ่ะ ฉันนั่งกองกับพื้นครึ่งชั่วโมงลุกไม่ขึ้น เพราะว่าหน้าแข้งฉันอ่ะสองข้างอ่ะฟาด ล้มลงไปแล้วหน้าแข้งฟาดพื้น ฉันนั่งเจ็บอยู่ตรงนั้นอ่ะเยี่ยวก็จะลาดฉันก็ปล่อยให้มันลาดออกมาเลย นั่งอยู่ตรงนั้นครึ่งชั่วโมง ก็ลุกไม่ขึ้นทำไงวะก็กระเถิบตูด กระเถิบตูดมาใกล้ๆที่แบบ มันจะมีเสาอะของประตูม้วนเนี่ย ฮะก็ขึ้นยากอีกอะก็ไปเอามือลากถังน้ำมา ถังน้ำมันสูงประมาณนี้นะ ลากมาเพื่อที่เราจะเอามือเกาะถังน้ำแล้วมือนึงเกาะเสาแล้วดันตัวเองขึ้นมา ฉันคิดว่าชีพหายแล้วถ้ากูลุกไม่ขึ้นเนี่ยมือถือก็ไม่ได้ขึ้นไปแล้วอยู่คนเดียวอะ แล้วใครจะรู้อะ ใครจะรู้อะ แล้วคงตายอยู่ในตึกนี้อะ แบบนอนเน่าตาย7 วันคนถึงจะรู้อ่ะพังประตูเข้ามา แล้วฉันสั่งตากล้องไว้บอกว่า ถ้ามึงไม่เห็นกูไลฟ์สด วันหนึ่งมึงต้องโทรหากูแล้ว ถ้าโทรหาแม่แล้วแม่ไม่ได้รับเนี่ย มึงต้องแบบว่าพังประตูม้วนเข้ามาดูเลยว่าแม่นอนเป็นศพอยู่ในบ้านหรือเปล่า นี่สั่งตากล้องไว้อย่างนี้เลยนะ แต่ลูกเราเราไม่สั่งเพราะเรารู้ว่าลูกเราทั้งสองคนมันเหี้ยมันพึ่งไม่ได้ เราไม่สั่งลูกเราเลยเพราะลูกเราเหี้ยทั้งคู่เลย นี่ไง นอนเสียชีวิตในบ้าน3 วันไม่มีใครรู้เข้าฝันหลานบอกให้มาดูศพเนี่ย ชายวัย52เพื่อนบ้านขี่รถผ่านยังทักทายกัน เขาบอกร้อนเพื่อนบ้านขี่รถผ่านยังทักทายกันฉันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ เธอรู้หรือเปล่าหญิงแสนนมโต มันมีธรณีแล้วก็รองเท้าเราพลิก เดินเดินอย่างรวดเร็วแล้วมันพลิก แล้วก็ล้มฟาดพื้นแล้วหน้าแข้งไม่ใช่หน้าฟาดหน้าแข้งฟาดพื้นสองข้างเนี่ยยังบวมเจ็บเลย เนี่ยยังเจ็บ เมื่อคืนน่ะว่าจะลงมาไลฟ์สดแล้ว เดินลงบันไดแล้วรู้สึกมันเจ็บหน้าแข้งอ่ะก็เลยไม่ได้ลงมา มันเจ็บหน้าแข้ง65แล้ว งั้นนี่มาพ่น เนี่ยจะให้ดูมันบวม มันบวม เนี่ย ตรงเนี้ยบวมตุยเลยเนี่ยตรงเนี้ย มันบวม แล้วข้างนี้ สองหน้าแข้งสองอันน่ะตรงหัวเข่าอ่ะหัวเข่าฟาดพื้นน่ะ แล้วก็ตูดกระแทกลงไปนั่งลงไปแล้วก็ เนี่ยให้ดูเนี่ย อันนี้ก็บวมเนี่ยอันนี้ก็บวม บวม เราไม่สั่งลูกเราอ่ะเราสั่งตะกล้อง ไม่รู้จะพึ่งได้หรือเปล่าตะกล้อง มาดูเนี่ย น้องคากิคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารักลูกแจ็คแฟนฉัน ดูสิน่ารักขนาดไหน ขวัญใจน่ารักนี่หลงหลานเลยล่ะ เนี่ยดูสิคุณผู้ชม รูปหล่อมากน่ารักมากได้แม่มาเต็มๆเลย น้องใบหม่อนเนี่ยเป็นนางเอกช่อง8อ่ะแจ็คแฟนฉันมันเก่งนะ มันเอาแม่ของเด็ก แม่ของลูกมันเนี่ยเป็นนางเอกเลยนะแจ็คแฟนฉัน เก่งมากไอ้คนเนี้ย เราจะจ้าง เดี๋ยวนี้มันจะใส่ไซยาไนด์ให้เรากินเร็วๆอ่ะตายเร็วๆ เรากลัวมาก ลูกเต้าเราก็กลัวมันซื้อไซยาไนด์ใส่อาหารมาให้เรากิน วันนั้นน่ะไม่มีข้าวกินอ่ะ จะให้มันซื้อให้ยังไม่กล้าเลยต้องโทรไปเรียกร้านเสื้อยืดไปซื้อให้ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณแม่ลีน่าจังเปล่าคะ
ใช่ค่ะพี่
คุณแม่จะขอถามว่าที่วันนั้นเด็กที่ใส่เสื้อเขียวมานี่โดนตำรวจรวบไปแล้วใช่ไหมที่เด็กเกเรนั่นน่ะ
ใครอ่ะที่ว่าเป็นอันนั้นมันสติไม่ดีพี่
ทำไมทราบใช่ไหมที่ว่าอยู่ตลาดปูที่มารบกวนวันนี้
สติ ใช่ มันก็ยังอยู่แหละพี่มันก็ไปรบกวนคนนู้นคนนี้ไปทั่ว
เห็นแม่บอกว่า ให้ตำรวจมาซิลให้รปภมาเรียกตำรวจเอาไปแล้วก็นึกว่าเอาไปแล้วไง
ไม่ใช่มันเอาไปแล้วตำรวจเขาก็โทรเรียกพ่อแม่เขามารับไปพี่เขาไม่ได้เอาไปติดคุก
แล้วมันก็ออกไปอีก
ใช่ก็มันบ้าไงสติไม่ดีไง
โอ้โห ว่าคุณแม่อย่าเปิดประตูวันนั้นยังเสียวเลยถ้ามันเข้ามานั่งยังไงวะเดี๋ยวเกิดมันไอ้นั่นมาเสร็จเลยแม่เรามีไว้เคยช่วยอีกตากล้องก็ไม่อยู่ ฮะ
โอเคนะพี่กำลังไลฟ์สดอยู่
ได้ค่ะค่ะ
<laughs> ชื่อนุกเหรอ สมบัติละแม่ทำไงอุ้ยช่างหัวมันเถอะ ตายแล้วก็ให้มันไปแย่งกันเอง เรายังไม่ตายไปยกให้พวกมันได้ยังไงเดี๋ยวมันไล่เราออกจากบ้านจะเอาที่ไหนแดกสสสิริกัญญายืนยันคือคนเสนอชื่อเท้งณัฐพงษ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาชน รองประธานเขาเลือกอาทิตย์หน้าไง เขาบอกว่าจะรอให้ วันที่14ว่าศาลจะตัดสินเศรษฐาว่าเป็นยังไงถ้าเศรษฐาอยู่ต่อแล้วค่อยตั้ง ถ้าเพราะว่าถ้าตั้งไปแล้วเนี่ยเศรษฐาไปอ่ะมันไปทั้งคณะครม.ไปทั้งคณะไง อาจจะมีฟอร์มรัฐบาลใหม่จัดตั้งรัฐบาลใหม่ มาริโอพูดถึงแม่พลังบวกในชีวิตเป็น safe zone ที่ดี พี่เดี๋ยวนี้มันน่ากลัวเนาะ แทนที่วันแม่เนี่ย ลูกจะไปกราบแม่ นึกถึงพระคุณแม่แต่คนไปแม่ต้องมากลัวว่าลูกจะใส่ไซยาไนด์ให้กิน พูดแล้วน้ำตามันจะร่วง จริงๆนะพูดแล้วน้ำตามันจะร่วง มันน่ากลัวโลกสมัยนี้
นี่คือหูฟังรุ่นใหม่ราคา 399 บาท ใช้ออกกำลังกายมาพร้อมกับ gaming mode ลดอาการ delay ขอแนะนำหูฟังบลู
น้อยนอน
ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่ภัยพ้องย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ แม่นี้มี
มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่
เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูก
น้อยนอน
เปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
แต่เล็ก
จนโตแม่ถนอม
แม่พาย
ความย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ในนาเพราะค่าน้ำนม คิด
ให้ดี
ให้
ค่า
น้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม
โอว่าแม่
แม่จ๋า
ลูกคิดถึงค่าน้ำ
นม เลือดในอกมาสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ค่าน้ำนม
ควรชวนให้ลูกฟัง เมื่อละเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินก็แทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ถ้าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม แม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อลักเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวช เรียนพระเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย